สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมายจะมาพูดถึงการโคจรยกย้ายของดวงดาวนะคะ นั่นก็คือดาวพระอาทิตย์นั่นเองค่ะ ดาวพระอาทิตย์จะโคจรมาได้ตำแหน่งเป็นมหาจักรในวันที่ 17 กรกฎาคมปี 2564 นะคะ ซึ่งดาวพระอาทิตย์ลักษณะของเขาก็คือเป็นดาวของผู้นำนะคะ เป็นดาวที่มีความโดดเด่นอยู่ในตัว แล้วก็จะให้ผลประโยชน์ในเรื่องของชื่อเสียงความสำเร็จต่างๆนะคะ ดาวทุกดวงย่อมโคจรรอบดาวพระอาทิตย์ค่ะ เพราะฉะนั้นการโคจรยกย้ายมาได้ตำแหน่งมหาจักรของดาวพระอาทิตย์ในครั้งนี้ ถือว่ามีความสำคัญมากๆเลยนะคะ เราต้องมาดูว่าการได้มหาจักรของดาวพระอาทิตย์ในแต่ละลัคนาราศีจะมีดาวอื่นๆมาเล็งร่วมทำมุมอย่างไรและส่งผลอย่างไรบ้างนะคะ ในจังหวะที่ชัดเจนเลยคือ ดาวพระอาทิตย์เป็นมหาจักร ดาวพระเสาร์เนี่ยก็ได้ตำแหน่งเล็งกันกับดาวพระอาทิตย์ ซึ่งดาวพระเสาร์และดาวพระอาทิตย์เป็นดาวคู่ธาตุไฟเหมือนกันค่ะ นอกจากนั้นก็ยังมีดาวพระอังคารมาร่วมด้วย แต่ดาวพระอังคารนั้นถือเป็นคู่ศัตรูกันกับดาวพระอาทิตย์ และอีกประการหนึ่งก็ยังมาเจอกันกับดาวพระศุกร์ ดาวพระศุกร์เป็นดาวคู่สมพลกับดาวพระอาทิตย์ เรียกได้ว่าการโคจรมาเป็นมหาจักรของดาวพระอาทิตย์ในครั้งนี้ มีดาวอื่นๆมาร่วมเล็งมาร่วมทำมุม มาอยู่ร่วมกันด้วยนะคะ เราก็เลยจะมาเช็คกันว่าแต่ละลัคนาราศีนั้นจะเกิดผลอย่างไรบ้างค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภค่ะ ชาวพฤษภท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีพฤษภก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีพฤษภนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤษภาคมจนถึงวันที่ 15 มิถุนายนโดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภว่าในช่วงที่ดาวพระอาทิตย์โคจรได้ตำแหน่งเป็นมหาจักรแบบนี้จะส่งผลอย่างไรต่อคุณบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีพฤษภคะคุณมีดาวพระอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนพันธุค่ะ ในวันที่ 17 กรกฎาคมปี 2564 ดาวพระอาทิตย์ได้โคจรโยกย้ายเข้าสู่เรือนสหัชชะและได้ตำแหน่งเป็นมหาจักรค่ะการที่ดาวพระอาทิตย์ได้ตำแหน่งเป็นมหาจักรแบบนี้ต้องบอกเลยว่าคุณจะต้องใช้ความพยายามจะต้องต่อสู้ดิ้นรนจะมีเกณฑ์ได้รับข่าวดีได้รับสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตค่ะและการโคจรมาของดาวพระอาทิตย์นั้นได้มาเจอกันกับดาวพระอังคารซึ่งเป็นคู่ศัตรูของดาวพระอาทิตย์และเจอกันกับดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นคู่สมพลของดาวพระอาทิตย์นอกจากนั้นยังทำมุมเล็งกันกับดาวพระเสาร์ซึ่งเป็นดาวคู่ธาตุไฟด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันไปทีละความหมายเลยค่ะดาวพระอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนพันธุพันธุหมายถึงบ้านที่อยู่อาศัยหมายถึงรถหมายถึงที่ดินญาติพี่น้องครอบครัวนะคะเข้าเรือนสหัชชะสหัชชะหมายความว่าเพื่อนสังคมคนรอบข้างคนใกล้ตัวสื่อโซเชียลสื่อออนไลน์ต่างๆนะคะดังนั้นในช่วงนี้ชาวลัคนาราศีพฤษภจะคิดจะทำอะไรพยายามจะลงทุนพยายามจะต่อยอดหรือจะร่วมหุ้นอะไรอย่างเงี้ยมีเกณฑ์ที่จะได้รับผลดีค่ะแต่คุณจะต้องหาที่ปรึกษาคุณจะต้องหาเพื่อนมาร่วมทำคุณจะต้องชักชวนญาติให้มาร่วมด้วยมีส่วนร่วมด้วยแบบนี้จะส่งผลดีดีกว่าการทำคนเดียวให้มีเพื่อนร่วมงานมาช่วยคิดช่วยวิเคราะห์ให้มีเพื่อนฝูงมาร่วมลงทุนมาร่วมหุ้นก็ได้ประมาณนี้นะคะปัญหาจะน้อยลงหรืออาจจะทำแบบมี partner ทำแล้วมีคนรอบข้างมาคอยให้คำปรึกษาคอยให้คำแนะนำหาที่ปรึกษาไว้ใกล้ๆตัวประมาณนี้จะ play safe มากกว่าสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภการที่คุณคิดคนเดียวลุยคนเดียวเดินหน้าคนเดียวไปเลยอาจจะเจอกับอุปสรรคปัญหาแล้วมันหาทางออกทางแก้ไม่ได้บางคนบอกว่าทำร่วมกันกับคนรักทำร่วมกันกับคู่รักได้ไหมได้เช่นเดียวกันนะคะพันธุนอกจากจะหมายถึงบ้านรถที่ดินแล้วยังหมายถึงตำแหน่งหน้าที่การงานด้วยความมั่นคงด้วยนะคะพันธุเข้าเรือนสหัชชะแบบนี้การกระทำใดถ้าคุณได้ข้องเกี่ยวกับผู้คนหมู่มากการติดต่อการเจรจาการสื่อสารจะส่งผลดีให้กับเรื่องหน้าที่การงานของคุณการประสานงานต่างๆจะมีเกณฑ์ส่งผลดีหรือทำเกี่ยวข้องกับออนไลน์นะคะก็จะได้รับความเจริญรุ่งเรืองนั่นเองค่ะ และอย่างที่สมัยบอกไปนะคะว่าดาวพระอาทิตย์ได้โคจรมาอยู่ร่วมกันกับดาวพระศุกร์ซึ่งดาวพระอาทิตย์และดาวพระศุกร์นั้นถือเป็นดาวคู่สมพลค่ะและดาวพระศุกร์ก็เป็นดาวประจำเนื้อประจำตัวของชาวลัคนาราศีพฤษภด้วยการมาเจอกันตรงนี้นะคะสมัยต้องบอกเลยว่าพันธุมาเจอกันกับดาวประจำเนื้อประจำตัวแล้วมาเจอกันอยู่ที่เรือนสหัชชะจะมีการก่อเกิดงานใหม่เกิดขึ้นค่ะใครที่เป็นชาวลัคนาราศีพฤษภที่ตกงานที่ว่างงานอยู่ในขณะนี้มีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวดีมีเกณฑ์ที่จะได้รับโอกาสจากผู้หลักผู้ใหญ่มีคนช่วยเหลือสนับสนุนมีเพื่อนฝูงมี connection มีคนรู้จักเก่าเป็นพี่ที่ทำงานเก่าเป็นเพื่อนเรียนสมัยมหาลัยต่างๆนานา จะช่วยส่งเสริมผลักดันในเรื่องของหน้าที่การงานให้กับคุณ บางคนได้ซื้อทรัพย์สินนะคะ พันธุมาเจอกันกับดาวประจำเนื้อประจำตัวก่อเกิดเป็นทรัพย์สินค่ะ บางคนได้บ้านได้รถ หรืออาจจะได้โทรศัพท์เครื่องใหม่ได้สิ่งของที่มีมูลค่า ประมาณนี้เป็นไปได้นะคะ ตรงนี้ถือว่าเป็นเกณฑ์ที่ดีค่ะ ส่วนข้อที่ชาวลัคนาราศีพฤษภจะต้องระมัดระวังนั่นก็คือในจังหวะที่ดาวพระอาทิตย์โคจรมาเจอกันกับดาวพระอังคาร ซึ่งดาวพระอังคารนั้นถือว่าเป็นดาวคู่ศัตรูของดาวพระอาทิตย์นั่นเอง ดาวพระอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนพันธุ ดาวพระอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิ และเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศ คู่ศัตรูมาเจอกัน ชาวลัคนาราศีพฤษภจะต้องระมัดระวังเรื่องคำพูดคำจาเกี่ยวกับคนรัก เกี่ยวกับคู่รัก เกี่ยวกับหุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญาคู่ partner จะต้องระมัดระวังให้ดีค่ะ อาจจะมีความขัดแย้งใจกัน อาจจะมีความคิดเห็นไม่ลงเนื้อไม่ลงรอยกัน ประมาณนี้กับคนรักกับคู่รักนะคะ เพราะดาวพระอังคารนั้นก็เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศด้วยนะคะ มาอยู่ร่วมกันกับคู่ศัตรูอย่างดาวพระอาทิตย์ ตรงนี้ก็ต้องระมัดระวังและรอบคอบเรื่องคำพูดคำจาให้ดี เช่นเดียวกันค่ะ อีกประการหนึ่งนะคะ อยากจะบอกเลยว่า ดาวพระอังคารที่เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศแล้วมาเจอกันกับคู่ศัตรูอย่างดาวพระอาทิตย์ตรงนี้เนี่ยอาจจะมีคนที่ไม่หวังดีกับชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ มีคนติฉินมีคนนินทาแบบที่ไม่เปิดเผยตัว เขาอาจจะมาพูดดีกับคุณ เขาอาจจะทำเป็นมาทำดีกับคุณ แต่ลึกๆแล้วอาจจะไม่ได้หวังดีกับคุณก็เป็นไปได้ เพราะวินาศหมายถึงลึกลับ หมายถึงเบื้องหลัง หมายถึงไม่เปิดเผยประมาณนี้นะคะ ก็ต้องระมัดระวังและรอบคอบให้ดีด้วยค่ะอีกประการหนึ่งที่ชาวลัคนาราศีพฤษภจะต้องระมัดระวังนั่นก็คือ จังหวะที่ดาวพระอาทิตย์โคจรมาทำมุมเล็งกันกับดาวพระเสาร์ค่ะ ซึ่งดาวพระเสาร์นั้นเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะของคุณ ดาวพระเสาร์เป็นดาวธาตุไฟ ดาวพระอาทิตย์เองก็เป็นดาวธาตุไฟ ไฟกับไฟมาเล็งกันแบบนี้นะคะ ก็อยากจะให้ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ค่ะ ระมัดระวังในเรื่องคำพูดคำจา ดาวพระเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนสุภะ สุภะหมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่ ดาวพระเสาร์เองก็เป็นตัวแทนของคนมีอายุ คนที่มีความอาวุโสมากกว่าคุณ เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวัง การพูดจากับผู้หลักผู้ใหญ่ การเข้าหาผู้ใหญ่ในช่วงนี้ ต้องรอบคอบบางทีเราอาจจะปฏิบัติตัวไม่น่ารัก คำพูดคำจาอาจจะห้วนไป ต้องระมัดระวังให้ดีนะคะ แต่ข่าวดีก็มีเช่นเดียวกัน เพราะดาวพระอาทิตย์เป็นมหาจักร ดาวพระเสาร์เป็นเกษตราธิบดี งานทางไกล งานเกี่ยวกับต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนา จะมีเกณฑ์ส่งเสริมให้คุณดีค่ะ แต่อาจจะมาพร้อมกับภาระหน้าที่ที่มันหนักกว่าเดิม มาพร้อมกับความอึดอัดใจมาพร้อมกับความเครียดนั่นเองนะคะต้องบอกชาวพฤษภอย่างนี้ว่าส่วนใดที่คุณจะต้องระมัดระวังก็ต้องคอยระวังและรอบคอบส่วนใดดีก็มีเกณฑ์ที่จะเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันค่ะก็คร่าวๆประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะสมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวพฤษภทุกคนทุกท่านประสบพบเจอกับสิ่งดีๆค่ะอย่าลืมหมั่นทำบุญทำทานและอย่าลืมหมั่นสวดมนต์ไหว้พระก่อนนอนนะสิ่งดีๆเหล่านี้จะเป็นสิริมงคลเสริมให้กับตัวคุณไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ